ณโรงเรียนอนุบาลชวนชมชื่นคุณครู นีน่ากำลังสอนเด็กๆวัยอนุบาล2ทุกคนตั้งใจเรียนมากรวมถึงลิลลี่ เด็กน้อยน่ารักที่ชอบนั่งหน้าห้อง ลิลลี่เป็นเด็กน่ารักช่วยงานพ่อแม่ และตั้งใจเรียนมากถึงแม้จะเป็นวัยอนุบาลก็ตาม เพราะพ่อและแม่สอนให้ลิลลี่ช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆตั้งแต่อนุบาล1แล้ว แม่จ๋ากวาดบ้านเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูไปล้างถ้วยต่อนะคะ เก่งมากจ้ะลูกรัก เสียงแม่ตะโกนมาแต่ไกล ลิลลี่ตั้งใจล้างถ้วยชามเพื่อระมัดระวังไม่ให้หล่นแตก การทำงานบ้านช่วยแม่ทำให้เราสร้างเสริมทักษะชีวิตด้วยนะ เก่งมากๆจ้ะลูกหนูเป็นคนเก่งมากๆค่ะวัยนี้แม่ทำขนมให้กิน ทั้งสองก็กอดกันอย่างมีความสุขและอบอุ่น เช้าวันแรกของการปิดเทอม อ้อวันนี้ย่ายาวเร็วมากๆเลย ไม่เป็นไรค่ะพ่อเดี๋ยวลิลลี่ช่วยเองค่ะพ่อ ตอนเย็นลิลลี่ก็มาให้อาหารไก่ แม่แม่ทั้งหลายกินเยอะๆจะได้มีแรงเบ่งไข่นะ ความขยันและการเป็นเด็กดีของลิลลี่ทำให้พ่อและแม่ภูมิใจมากๆ พ่อและแม่รักหนูนะลูก ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ